สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KST Studio วันนี้คุณกำลังรับชมรายการ KSTALK ซึ่งจะเป็นรายการที่เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเกมในหัวข้อต่างๆ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงมาตรฐานของ The Witcher ที่ CD PROJEKT RED ได้ทำเอาไว้นะครับเรียนคุณผู้ชมให้ทราบโดยทั่วกันก่อนนะครับ ว่าที่เราจะมาพูดในวันนี้ถึงมาตรฐานของ The Witcher สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อไม่นานมานี้ CD PROJEKT RED ได้ประกาศเรื่อง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด โดยให้เหตุผลว่าอยากจะทำให้เกมนั้นสมกับมาตรฐานที่ The Witcher สาม Wild Hunt เคยทำเอาไว้ และในทวีตของทีมผู้พัฒนาเนี่ย เขาได้บอกเอาไว้ครับว่าตอนนี้เกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วทั้งด้านเนื้อหาและรูปแบบการเล่น รวมถึง quest cutscene skin item หรือแม้กระทั่งการผจญภัยในเมือง Night City แต่ด้วยเนื้อหาที่มีมากมายและระบบที่ซับซ้อน จึงทำให้ทีมงานเนี่ยต้องตรวจสอบทุกอย่างให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการปรับสมดุลของเกม แก้ไขบั๊กต่างๆ เพราะว่าเกมแนว Open World นั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำให้เรียบร้อย เขาจึงขอเวลาในการทำเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ ผมที่มีประสบการณ์กว่าร้อยชั่วโมงของ The Witcher ก็เลยจะหยิบยกมาตรฐานโดยใช้เหตุผลของตัวเองเข้ามาพูดในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า The Witcher สาม Wild Hunt เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี Open World ที่เหล่า player จะได้รับบทเป็น Geralt of Rivia The Witcher ซึ่งเป็นผู้ที่คอยทำหน้าที่ดูแลในการจัดการพวกอสูร ซึ่งในภาคนี้ Geralt ได้ตามหาซีรีลูกสาวของเขาที่เกิดจาก Law of Surprise Geralt ได้รู้ว่าซีรีกำลังประสบปัญหาบางอย่าง เขาจึงออกตามหาเธอเพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหานั้น นี่ก็เป็นเรื่องย่อคร่าวๆสำหรับ The Witcher สาม Wild Hunt ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวของแอดเนี่ย หลังจากที่ได้รับชม The Witcher ของ Netflix ก็ทำให้แอดมินกลับมาเล่น The Witcher สาม ด้วยนะครับแม้มันเป็นแรงกระตุ้นจริงๆนะเนี่ย ถ้ายังไม่พูดถึงตัว gameplay แอดมินก็ต้องพูดเลยนะครับว่า The Witcher สาม นั้นคือ Game of the Year ปี สองพันสิบห้า ของงาน Game Award ซึ่งเรียกได้ว่าในปีนั้นนะครับ เขาได้กอดฟัดรัดเหวี่ยงกับ Bloodborne Fallout สี่ Metal Gear Solid V และ Super Mario นะครับ ซึ่ง The Witcher สาม ก็ชนะเลิศไปใน Game Award สองพันสิบห้า แหมคุณภาพเนี่ยล้นเหลือจริงๆนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงมาตรฐานภายในเกมกัน The Witcher สาม นั้นเป็นเพียงไม่กี่เกมที่แอดมินเคยเล่นมาหลังจากจบเนื้อเรื่องหลักแล้ว ตัวเกมนั้นยังสามารถนำเสนออะไรอย่างอื่นได้อีกนะครับ คือหลังจากเราจบเนื้อเรื่องหลักไปแล้ว The Witcher สาม ก็ยังมีทั้ง ดี แอล ซี Blood and Wine และ Heart of Stone หรือแม้กระทั่งตัวเกม Default ธรรมดา ถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์อะไรก่อนที่จะจบเกมนะครับ หลังจากจบเกมไปแล้วเราก็สามารถเคลียร์ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่อาจจะมีภารกิจบางภารกิจนะครับที่ก่อนจะจบภารกิจหลักเขาจะบังคับให้เราเล่น ไม่งั้นเราจะไม่ได้กลับไปเล่นอีก ซึ่งตัวแอดมินก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับสำหรับเกมในยุคนั้นในปี สองพันสิบห้า ที่หลังจากจบเนื้อเรื่องหลักแล้วยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ทำกัน และภารกิจรองบางภารกิจแอดมินก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นกว่าภารกิจหลักก็มีนะครับสำหรับ The Witcher สาม นั่นแหละครับคงเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานที่ Cyberpunk ส สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นั้นต้องทำออกมาให้ได้เท่ากับ The Witcher นั่นก็คือเล่นเกมอย่างไรแล้วไม่ให้ผู้เล่นเบื่อไปซะก่อนจะจบเกมครับ ซึ่งแอดมินก็ไม่รู้นะว่า CD Projekt Red ต้องการจะ Presentation Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด แบบไหน เพราะว่าตัวเกมใช้เวลาในการผลิตเนี่ยหลายปีมากๆนะครับ เพราะว่าครั้งแรกที่ Cyberpunk ออกสู่สายตาคนทั้งโลกเนี่ยก็คือปี สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งถ้ารวมจนถึงเวลาณปัจจุบันก็ใช้เวลาปาเข้าไปแล้ว เจ็ด ปีนะครับในการพัฒนาเกมนี้แหมจะทุ่มทุนสร้างอะไรขนาดนั้นนะเนี่ย ช่วงเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้นะครับว่า CD Projekt Red ได้ทำการปรับปรุงแก้ไข Cyberpunk มากขนาดไหน เพราะว่าประกาศตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบห้า The Witcher สาม ก็ปล่อยตัวออกมา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทางบริษัท CD Projekt Red ทำงาน สอง อย่างควบคู่กันไปครับ โดยที่ทิ้ง Cyberpunk เอาไว้และพัฒนา The Witcher จนประสบความสำเร็จนั่นเอง และเมื่อความสำเร็จของ The Witcher นั้นได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ทางตัว CD Projekt Red ก็คงที่จะต้องทำ Cyberpunk ออกมาให้ดีด้วยเช่นกันครับ นั่นแหละมั้งก็คงเป็นเหตุผลที่เขาเลื่อนนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ CD Projekt Red ได้ทำไว้กับ The Witcher สาม Wild Hunt นั่นก็คือเนื้อเรื่องที่น่าติดตามครับ แต่แอดมินไม่รู้ว่าไอเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขในช่วงที่เลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปหรือเปล่า อาจจะเป็นแค่แก้ไขระบบ gameplay ก็ได้นะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอีกหนึ่งมาตรฐานที่ทำให้ The Witcher นั้นกลายเป็น Game of the Year ก็คือเนื้อเรื่องที่น่าติดตามครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องของซีรีส์ The Witcher นั้นได้รับอิทธิพลมาจากนิยายต้นฉบับที่ถูกเขียนขึ้นโดยลูคัสโพดอสกี้ก็ได้ครับ นั่นทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในนิยายเรื่องเรื่องหนึ่งเลยจริง ๆ ซึ่งตัวแอดมินที่เล่นครั้งแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดซัดไปประมาณ สิบ ชั่วโมงกว่าจะเลิกนะครับโอ้ตอนนั้นนี่แบบเล่นกันตาแฉะ อย่างสุดท้ายสำหรับมาตรฐานของ The Witcher ที่แอดมินคิดว่าเป็นจุดสนใจที่ดีมาก ๆ นะครับ นั่นก็คือบั๊กครับ The Witcher สาม Wild Hunt เป็นเกมแนว Open World ขนาดใหญ่ ก็ต้องแน่อยู่แล้วครับ เกมแนว Open World มักจะมาพร้อมกับบั๊กเสมอ แต่สิ่งที่แอดมินเจอใน The Witcher นั้นแทบจะไม่มีบั๊กเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนั้น patch มาดีมาก ๆ หรือว่าแอดมินดวงดีก็ไม่รู้นะครับ แต่เมื่อลองไปดูใน community ของ The Witcher ก็ไม่มีใครพูดถึงกรณีบั๊กอย่างนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้สุดยอดมาก ๆ และนั่นเองก็คงเป็นเหตุผลที่ CD Projekt Red ขอเลื่อนระยะเวลาในการวางจำหน่าย Cyberpunk ออกไป เพื่อที่จะแก้บั๊กให้มันเสร็จสมบูรณ์และออกมาสมบูรณ์แบบเหมือนกับ The Witcher สาม Wild Hunt นั่นเอง นั่นแหละครับ คือมาตรฐานที่ CD Projekt Red ทำเอาไว้กับ The Witcher สาม Wild Hunt ในมุมมองของตัวแอดมิน ถ้าใครมีข้อมูลที่จะแลกเปลี่ยนกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ description เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะอ่านแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากรายการ KSTALK ไว้ณใจของทุกคนด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามสำหรับ KST Studio กันด้วยสำหรับวันนี้ see you again เจอกันครับผม บ๊ายบาย